สวัสดีท่านผู้ชมด้วยสู่รายการเซิร์ฟเวอร์กันอีกแล้วนะครับก็วันนี้จะมารีวิวเกมใหม่นะครับ เพิ่งเล่นนานแล้วแหละเลยเอามารีวิวให้ดูเฮ้ยของขวัญมาแล้ว เปิดก่อน เฮ้ย ได้ระเบิดด้วย วันนี้เราจะมา cast สดๆกันนะ cast แบบ stream มั้งไม่มีใครเข้า clan ผมเลย clan ผมชื่อนนทีวี200นะครับ ก็ใครเห็นผม ใครเห็นผมก็ ทักทายผมได้ นั่นเอง นะครับ ปึ๊บโอเค ไป โอเค ตอนนี้ก็ 4 ทุ่ม นาทีมั้ง เราจะเล่นด้านไหนดี เล่น อันนี้ก็แล้วกัน ผมก็เลเวล13แล้วครับก็จะอัพแล้วด้วยนะครับ ก็ เล่นแบบนี้แหละจะอัพ ใครอยากดูคลิปยิงปืนผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอายิงปืนมาให้นะครับ เอาปืนแบบ ปืนโฟมตึบตึบนะครับ เล่นกับเพื่อนสองคนมั้งจะดีไหม ก็ไม่ สตรีมเมอร์มันไม่รู้เพื่อน การสตรีมก็เป็นแบบนี้ ลดความหมายลง ใกล้เสร็จยังน้องโลก เสร็จแล้ว ได้เวลาไป ยิงมันแบบ cast stream คนไทยอยู่คนไทยนะ คนไทย โอ้ไม่เจอว้าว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  ว้าว ว้าว แลกหมัดกันไหมแลกด้วย เอาแล้วทำไมผมเกิดอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ผมเกิดอยู่ตรงนั้น อะไรอ่ะผมงงจริงๆ ตุ้มตุ้ม ระเบิด ซับซับเจ็บ โอเค โอเคครับ ก็เอื้อตายอีกแล้วนะครับ ทำไมมันเกิดอยู่ตรงนี้วะ โอเค โอเคครับ ทำไมชอบว่า เฮ้ย โอ้ สั่น เจ็บละ มันก็มาตรฐานของเกมนี้ ตั้งก่อน โอเค โอเค นานนานมาก เพราะผมโหลดนิดนึงนะครับ ทำไมเสียงผมค่อยจังนะครับ ผมอัดดึกๆนะ เสียงผมค่อยมาก ถ้าอัดตอนเช้าๆนี่ เสียงก็คงจะแรงมาก แรงจี๊ดดังสนั่น โอเค นนท์คนไทยนะครับ ชื่อผม วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้กัน ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ เกมนี้หาโหลดได้ Play Store นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ปี๊บุ๊ก